แต่ละพืชนะครับ จะให้ผลผลิตบ่พร้อมกัน ก็เลยต้องปลูกผสมผสานไว้ครับ เพื่อที่จะได้มีกินทุกฤดูนะครับ อันนี้เป็นเคล็ดลับดีๆนะครับสำหรับคนเฮ็ดสวนนะครับบางคนนี่ปลูกแนวเดียวครับกระถากินแต่แนวเดียวก็คือเป็นฤดูครับบางคนปลูกแต่บักม่วงครับก็ได้กินแต่ยามแล้งครับยามฝนก็บ่มีแนวกิน นี่เฮาก็ปลูกหลายๆอย่างครับ อันไหนเป็นหน่วยก่อนเฮาก็กินก่อนครับ นี่คือข้อดีของเกษตรผสมผสานนะครับ ส่วนคนใดนะครับกำลัง สนจิตสนใจที่จะ เฮ็ดเกษตรผสมผสานนะครับ แนะนำกับปลูกไว้หลายๆอย่างเลยนะครับเด้อ ปลูกไปเรื่อยๆนะครับเฮาก็ศึกษาเบิ่งนำ เพราะว่าแต่ละพืชมันก็ ใช้วิธีการดูแล บ่คือกันนะครับเฮาก็คอยศึกษากันไป เรียนดูไปนะครับ อันนี้คือประสบการณ์ที่ดีนะครับ สวัสดีครับ พบกับ Max คนรักเกษตรนะครับ วันนี้ครับสิพามาเบิง สวนเกษตรผสมผสานนะครับ อันนี้สวน ก็เพิ่งเฮ็ดได้ปีหนึ่งนะครับ ก็มีสับปะรดนะครับ หรือว่าบักนัดนะครับ ก็เป็นพันธุ์ปัตตะเวียนะครับ ปลูกก็ได้ประมาณ5-6 เดือนเองครับนี่ครับ ก็ปลูกสลับด้วย กล้วยน้ำว้านะครับ ตรงนี้ก็เป็นสระน้ำนะครับ ก็เพิ่งขุดบ่อใหม่นะครับ ก็ตัดใบกล้วยนะครับ ก็เลยเอาถิ่มลงหนองนะครับ เพื่อให้ปลาได้กินได้อาศัยนะครับ ก็มีกล้วยหอมนำครับนี่ครับ กล้วยหอมก็เพิ่ง ตัดปีไปเมื่อกี้นะครับ ก็มีทั้งเบิด4หวีนะครับ หวีละ10หน่วย11หน่วยนะครับ เป็นกล้วยหอมทองนะครับ อันนี้ก็เป็น บักท่านครับ พุทหรือว่าพุทรานะครับ สามรสนะครับก็มีสามรส พุทรานมสดก็มีครับนี่ครับ อันนี้เป็นพุทรานมสดนะครับ ปลูกสลับกันครับ อันนี้ก็เป็นกล้วยหอมทองครับ เพิ่งห่อไว้นะครับ ก็มีหน่วยครับเดี๋ยวให้เบิ่ง นี่ครับ ห่อไว้นะครับ กำลัง ใหญ่นะครับ สวยงามครับ หน่วยกำลังใหญ่ครับ เป็นพุทรา แซมด้วยสับปะรดนะครับ ปลูกสับปะรดแซมไว้ อันนี้ก็เป็นกล้วยหอมทองนะครับเพิ่งปลูกนะครับ เพราะว่าเพิ่งขุด ต้นแม่ไปนะครับ เพิ่งตัดเครือแล้วนะครับผมก็เลยขุดเงาออกนะครับ แล้วก็ปลูกลงใหม่ เพื่อที่จะให้เงานะครับมันอยู่ ดึกนะครับ มันจังสีทนแรง เพราะว่าเงาเก่านะครับมันจะเป็นแบบนี้ครับ เงามันจะอยู่ข้างบนนะครับหรือว่ากล้วยมันขึ้นโค่น มันจะบ่สมบูรณ์นะครับ แล้วก็บ่ทนต่อ แรงนะครับ นี่ ผมปลูกดึกนะครับแล้วก็เห็ดเป็นแอ่งนะครับ เพื่อที่จะลดน้ำ ในช่วงฤดูแล้งนะครับ อันนี้ก็เป็นพุทราครับสามรสครับตัวนี้ ปลูกซับสลับกันไป อันนี้ก็หอมทองครับ ก็มี ผักสีดาครับ สีดาก็มีนะครับ สับปะรดกล้วยหอมนะครับ อันนี้ก็เป็นทุเรียนนะครับ เป็นทุเรียน อายุก็ได้4 เดือน 5 เดือนครับ ปลูกก่อนพรรษานิดหน่อยครับ อันนี้ก็ผ่านมาพรรษา3 เดือนนะครับ กำลังเติบโตนะครับ ก็เป็นสวน เกษตรนะครับปลูก หลายอย่างนะครับสลับกันไป อันไหนเป็นหน่วยก่อนก็กินก่อนนะครับ เพราะว่าพืชแต่ละต้นนะครับมันจะมีอายุ การให้ผลผลิตของมัน เฮากับปลูกสลับกันไปนะครับ เพราะว่าเฮาส่งนี้เฮากินกล้วยก่อนนะครับเพราะว่ากล้วยอายุบ่ถึงปี ก็สามารถเฮ็ดผลผลิตออกหน่วยได้แล้วนะครับ ส่วน บักสีดานะครับ ก็ต้องใส่อายุแน่2 ปี หรือว่า3 ปีนะครับ ถ้าเป็นต้นที่เขาตอนกิ่งมา มันก็อาจจะให้ผลผลิตเร็วนะครับ อันนี้ก็เพิ่งปลูกเลย 5-6 เดือนครับ ก็เริ่มออกดอกแล้วครับ นี่ครับออกดอก อันนี้เป็น บักซีดากิมจูนะครับ เป็นตอนกิ่งมาครับ มันจะให้ผลผลิตเร็ว กว่าเพาะเมล็ดนะครับ อันนี้ก็เป็นหอมทอง เพิ่งตัดต้นไปนะครับครับเป็นลูกมันครับ ต้นนี้ผมบ่ได้ขุดนะครับ ผมก็ทดลองเบิ่งนะครับว่า ต้นที่เราขุดปลูกใหม่กับเป็นลูกของมัน ไหนจะให้ผลผลิตได้ดีกว่ากันนะครับ อันนี้ก็เป็น สีดาครับ สีดา เป็นหอมทองนะครับ กำลังเติบโตสวยงามนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นทุเรียนนะครับผมทดลองเอาต้นน้อยมาปลูกเบิ่งครับ ว่าไผสิติด หรือว่าเจริญเติบโตได้ดีกว่ากันนะครับ ก็มีอันนี้เป็นลำไยนะครับ เพิ่งปลูกครับ อายุก็4-5 เดือนนี่ครับ ปลูกสลับกับอันนี้เป็นกล้วยน้ำว้านะครับ กล้วยน้ำว้า แล้วก็กล้วยหอมทองครับ แซมด้วยสับปะรดครับ อันนี้ก็เป็น ต้นส้มโอนะครับส้มโอทับทิมสยาม อายุก็4-5 เดือน ถือว่าสวยงาม เพราะว่าพื้นที่นี่เป็นพื้นที่ที่จะ มี ดินเหนียวครับมันก็ได้เฮ็ดให้ต้นไม้มักแน่ นะครับอันนี้ก็เป็น ลิ้นจี่ครับ อายุก็ซ้ำๆกันครับ กำลังเติบโตสวยงามนะครับ มีหลายพันธุ์นะครับอันนี้เป็น บักมี่ครับ หรือว่าบักขนุนครับ ปลูกแซมกับกล้วยหอมทองนะครับ สลับกันไปนะครับ อันนี้ก็จะมี กล้วยน้ำว้ากล้วยหอมทองนะครับ อันนี้ก็เป็น บักเงาะนะครับ อายุก็4-5 เดือนครับ กำลังแตกยอดครับนี่ สวยงาม อันนี้เป็นกล้วยตานีครับ กล้วยตานี กำลังเติบโตนะครับอันนี้ปลูกได้เดือนกว่าแล้วครับ กำลังติดนะครับ แล้วก็จะมีนี่ครับดอกกระเจียวครับ ดอกกระเจียวครับปลูก ว่างแรงนะครับฝังหัวมันไว้นะครับ พอมันถือฝนนะครับมันกลับ เกิดป่งขึ้นมาครับนี่ครับ นี่ก็ดอกหลายครับเก็บกินน้ำบ่ทันครับ เหี่ยวทิ่มน้ำ เพราะว่าบ่ค่อยได้มาเบิ่งสวน มันก็เหี่ยวทิ่มนะครับมันจะค่อนข้างที่แก่เร็ว ก็เก็บกินไปน้ำนะครับ อันนี้ดอกกระเจียวหวานครับ สีม่วง นี่ครับ ออกสีชมพูสีม่วงๆครับ ก็มีหลายนะครับ เพราะว่าพื้นที่นี้มันเป็นไร่นาเก่านะครับ ผมก็เลย ไถถิ่มนะครับ ไถเป็นคู เป็นร่องขึ้นนะครับ เพื่อที่จะมาปลูก ต้นไม้นะครับ เกษตรผสมผสานนะครับ มีสับปะรด แซมไว้ด้านข้างนะครับ เพื่อที่จะให้ พื้นที่นี้เต็มไปด้วย พืชพันธุ์ต่างๆนะครับ ถ้าเฮาบ่ปลูกนะครับหญ้ามันจะขึ้นครับ ปลูกแซมไว้นะครับ ก็ค่อยขยายไปนะครับ นี่ครับ ด้านข้างก็เป็นกล้วยครับ เป็นกล้วยแน่นะครับ ปลูกสลับกับต้นไม้ไปนะครับ เพราะว่าแต่ละพืชนะครับ มันจะให้ผลผลิตบ่พร้อมกันนะครับ คือกล้วย อายุบ่ถึงปีก็ให้ผลผลิตนะครับ เพราะว่าสับปะรดก็อาจจะให้ผลช่วงฤดูฝนนะครับ เพราะว่าพืชบางต้นก็ให้พืชช่วงฤดูแล้ง อย่างเช่นบักม่วงนะครับ แต่ละพืชนะครับ จะให้ผลผลิตบ่พร้อมกัน ก็เลยต้องปลูกผสมผสานไว้ครับ เพื่อที่จะได้มีกินทุกฤดูนะครับ อันนี้เป็น เคล็ดลับดีๆนะครับสำหรับคน เฮ็ดสวนนะครับบางคนนี่ปลูกแนวเดียวครับ ก็ถ่ากินแต่แนวเดียว ก็คือเป็นฤดูครับ บางคนปลูกแต่บักม่วงครับก็ได้กินแต่ยามแล้งครับยามฝนก็บ่มีแนวกิน นี่เฮาก็ปลูกหลายๆอย่างครับ อันไหนเป็นหน่วยก่อนเฮาก็กินก่อนครับ นี่คือข้อดีของ เกษตรผสมผสานนะครับ มีอยู่มีกินครับ อันนี้ผมก็พามาให้ชมนะครับเด้อ เป็นเกษตรผสมผสาน ปลูกไว้ข้างๆกับสวนยางพารานะครับ สวนพยางพารานะครับ กะเพิ่งกรีดไปแล้วครับ เพราะว่าฝนก็เริ่มหยุดตกนะครับ กำลังเข้าช่วงฤดูหนาว ก็สามารถเริ่มกรีดได้แล้วนะครับ นี่ก็เป็น สวนเกษตรผสมผสานครับ มีกล้วยน้ำว้านะครับแซม ปลูกสลับกันไปเลยครับมีพืชพันธุ์หยัง ก็ปลูกกันไปเถอะครับ อันนี้ก็เป็นทุเรียนครับนี่ ทุเรียน หมอนทองครับ อันนี้อายุก็ได้5-6 เดือนนะครับ กำลังเติบโตนะครับ ปลูก แซมไว้กับกล้วยนะครับ เพื่อที่จะให้ ทุเรียนอยู่ในร่มของต้นกล้วยนะครับ เพิ่มความอุดมสมบูรณ์ เพราะว่ากล้วยมันจะค่อนข้างที่จะ เพิ่มสารอาหารให้ดินนะครับ บ่เฮ็ดให้ดินเสียนะครับบำรุงดินให้ดี นะครับ ส่วนคนใดนะครับกำลัง สนจิตสนใจที่จะ เฮ็ดเกษตรผสมผสานนะครับ แนะนำกับปลูกไว้หลายๆอย่างเลยนะครับเด้อ ปลูกไปเรื่อยๆนะครับเฮาก็ศึกษาเบิ่งนำ เพราะว่าแต่ละพืชมันก็ ใช้วิธีการดูแล บ่คือกันนะครับเฮาก็คอยศึกษากันไป เรียนดูไปนะครับ อันนี้คือประสบการณ์ที่ดีนะครับ ดีกว่าเฮา ปลูกอย่างเดียวหลายๆอย่างนะครับ บางคนปลูกแต่แนวเดียวนะครับ บางเทื่อก็บ่ได้ค่อยได้ศึกษานะครับก็ทดลองเบิ่งแต่ว่าทดลองหลาย มันก็โอกาสที่จะ บ่ประสบความสำเร็จก็มีหลายนะครับ อันนี้เราปลูกหลายหลายอย่างนะครับ อันหนึงบ่สำเร็จ อันหนึงมันก็สำเร็จนะครับ สลับกันไป เราก็ได้ผลผลิต ได้หลายอย่างนะครับ มีหลายอย่างเราก็ได้กินหลายอย่างนะครับ ลองไปทดลองปลูกกันเบิ่งเด้อครับเด้อ ก็คอยปลูกศึกษากันไปนะครับ ที่สำคัญนะครับ การปลูกนะครับ ต้องเบิ่งพื้นที่นะครับ พยายามยกโคกขึ้นแนวนี้นะครับเด้อ ยกโคกขึ้นนะครับ ให้สูงเล็กน้อยนะครับ สูงกับประมาณสักฟุตหนึ่งก็ยังดีนะครับ เพราะว่า ถ้ายกโคกนะครับ มันจะเฮ็ดให้ต้นไม้ เจริญเติบโตได้เร็วได้ดีนะครับ ถ้าเฮาบ่ยกโคกนะครับ มันจะ ใหญ่ช้านะครับ เพราะว่าน้ำมันอยากขัง ในช่วงฤดูฝนนะครับ ถ้าเฮายกโคกนะครับ มันจะใหญ่เร็ว บ่เหิมครับหากต้นไม้กับบ่เน่า นะครับ อันนี้คือข้อสำคัญนะครับ เพราะว่าพื้นที่แต่ละพื้นที่ก็บ่คือกันครับ บางพื้นที่ก็มีแต่ดินเหนียว บางพื้นที่ก็มีแต่ดินทรายนะครับ เพราะว่าแต่ละพื้นที่นี่บ่คือกัน ดินนะครับสำคัญนะครับ แต่ว่าเฮาก็บ่สามารถเลือกได้นะครับ เฮาสามารถที่จะเอาเลือกดินดีๆบางเทื่อเฮาก็บ่มีนะครับ เฮาก็สามารถ ปรับปรุงดัดแปลงที่ดินเอานะครับ ถ้าพื้นที่ใดมัน ขังน้ำนะครับเฮาก็ยกโคกขึ้นเอานะครับ แบบที่ผมเฮ็ดนะครับ เพราะว่าพื้นที่นี้มันเป็นไร่นาเก่านะครับ ผมก็ยกโคกขึ้นนะครับ มันก็เฮ็ดให้ ปลูกต้นไม้ดีๆนะครับเจริญเติบโตได้งาม ถ้ามันเป็นลุ่มๆนะครับ แบบนี้ครับ หญ้าจะขึ้นนะครับ แล้วก็อมน้ำจะใหญ่ช้าหรือว่า บ่ใหญ่เลยครับ ถ้าเราเฮ็ดแบบนี้นะครับ มันจะ เจริญเติบโตได้ดีนะครับ นี่ครับคือข้อสำคัญนะครับ อย่าลืมเอาไปทดลองเบิ่งนะครับเด้อ ส่วนคนใดสนใจ กำลังศึกษาหรือว่าที่จะทดลองเบิ่งนะครับ ค่อยทดลองปลูกเบิ่งหลายๆอย่างครับ เรียนรู้กันไปนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมด้วยครับเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยครับเด้อ เพื่อที่จะบ่ได้กับพลาดกับคลิป ต่อๆไปนะครับ ผมก็จะอัปเดต ให้ท่านผู้ชม ได้เบิ่งเรื่อยๆนะครับ สวนเกษตรผสมผสานครับ1 ปีนะครับ1 ปีแล้ว ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ